สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนลนะคะ มา เรามาแกะ ดอกกุหลาบกันนะคะ แล้วก็จะไปโปรยที่สุสานนะคะ สุสานสุขาวดีจังหวัดนครปฐมนะคะ ไปพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ก็มานั่งร้อยมาลัย มาลัยพวงยาวหนึ่งพวง มาลัยกลมสี่พวงนะคะ ทั้งหมด ทั้งหมด แล้วก็มีมาลัยดอกมะลิอีกหนึ่งพวง เจ๊หงทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาแกะ พวกกลีบ กลีบดอกกุหลาบ แล้วก็ แกะดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองหรือทางภาคเหนือเขาเรียก ว่า ดอกคำปูจู อันนี้นะคะ ดอกคำปูจูก็คือดาวเรืองนะคะ ดาวเรือง อันนี้แกะ แกะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เป็นถุงหนึ่งถุงละจำไม่ได้แล้วอะเมื่อวานเจ๊หงซื้อ ห้าร้อยบาททั้งหมด นะคะ เอาไปโปรยตรง ตรงดินที่ ที่ทำขึ้นมา สุสานสุขาวดีนะคะ ของเหล่ากงเหล่าม่านะคะ อืม ก็จะสวยงามเวลาโปรยแล้วนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีแดง แล้วก็จะมีสายลุ้งนะคะ สายลุ้ง นี่แล้วแกะไป นี่ แกะไปนะคะ สวยงาม มือคนแก่ก็จะเป็นเหี่ยวๆอย่างนี้นะคะ อายุเพิ่งหกสิบสองหรือยี่สิบหกเองนะคะเจ๊หง คนแค่เกิดเมินแค่นั้นเอง <laughs> จริงไหมคะ คนเราแค่เกิดเมิน อืม เกิดเมินนะคะดิ เอาไปไหนล่ะ คนเราแค่เกิดเมินนะคะ สวยนะ ภาพสวยมากเลยเจ๊หงชอบชอบภาพที่เราแกะแล้วดิ อืม สวยสวย ดิ อืม เรา เราคิดว่าเราสวยเพราะมือเราเลย ใช่ไหม อืม อืม สวยเพราะมือเรา ไม่มีสวยใครสวยเท่า มือเราทำ เอาเฮ้ย <laughs> มีเฮ้ย มีหาย เออ อ่ะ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  นี่ มีเฮ้ย มีหายดิ แกะออกมา อืม อืม อืมนะ สี่นาทีพอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เจ๊หงชาแนลด้วยนะคะ เจ๊หงชาแนล ชาแนล ชาแนลนะคะ เจ๊หงชาแนล ชาแนล ชาแนล นะคะ ไอ้นี้ขอแค่ สี่นาที ดอกไม้ ดอกอะไร ทุกสิ่งอยู่ที่ใจนะจ๊ะ ทุกคนนะ ทุกคนอยู่ที่ใจเวลาทำงาน อืม ขอบคุณนะคะ